เรายังได้ยินผู้ใหญ่เรียกเด็กผู้หญิง Sweet pea, Love, Pumpkin, Honey Pie เด็กผู้ชาย Mate, Fellow เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย Darling, Dear, Sweetheart, Honey แม้ว่าจะเป็นการเรียกเด็กด้วยความเอ็นดู แต่ก็เป็นการเน้นย้ำความแตกต่างระหว่างเพศ แต่ว่าในปัจจุบันคำเรียกเด็กก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว ไม่เรียกว่า baby แต่เรียกว่า Theyby เด็กๆจะไม่ถูกเรียกด้วยสรรพนาม he หรือ she แต่ they มักจะตามมาด้วยวิธีการปฏิบัติที่เป็นกลาง
และ
ลดความคาดหวังที่ผูกติดมากับเพศ ช่วยให้เราระมัดระวังมากขึ้น ที่จะไม่ผูกจำกัดมนุษย์คนหนึ่ง เพียงเพราะอวัยวะเพศ ที่เขามีมาตั้งแต่เกิด โดยเฉพาะในช่วงวัยที่เขากำลังเติบโต หล่อหลอมความเป็นตัวตนของเขา ผ่านการสะท้อนสภาพแวดล้อมและสังคม ที่เขากำลังจะเข้าเป็นส่วนหนึ่ง Theyby ใช้เรียกแทนว่า they ค่ะ
Bye.